เอาไปเล่นน้ำกันทุกคน ฝนสึกตก วันนี้ฝนตก ฝนสึกตกครับผม มาเล่นน้ำ มาเล่นน้ำฝนสึกตกเลยครับ โอ้ย สนุกมาก เฮ้ย น้ำแรงมาก แต่ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว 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 ไปดูดิ ไปดูเขาทำอะไรกัน ทำอะไรกันวะ เดี๋ยวล้มนะ นั่งตรงนี้แหละ โอเค นั่งตรงนี้ครับ นั่งตรงนี้ ดูกล้องก่อนนะ
จะไม่ได้แต่ว่า
ไปนู้นเหรอ โอเค ไปครับทุกคน เอาเด็กไปล่องน้ำ อยากเล่นตรงนี้อะ ไม่ต้องไปอะแม่ ไปข้างบน ไปข้างบน เออ ไอ้เหี้ย โอ้ย มันไม่ได้ตรงนี้ เดี๋ยวไปกับน้ำเนี่ย เห็นไหม น้ำมันแรงเนี่ย
ไอ้ลูกมาต่ออีตรงนี้สิ น้องอยู่ตรง
ปิดน้ำนี่
เอาสิ
เอาทำไม
เอาสิ
เอาทำไมครับ
เอา เอา
ก็มี
ไม่
ก็